กำลังหารถ เอส ยู วี ที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นไฮบริดคันนี้ครับ เป็น Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ปี สองพันยี่สิบ เลย คันนี้เนี่ยปี ยี่สิบ แท้ ได้ปีใหม่แล้ววิ่งน้อย มือเดียวป้ายแดงนะ คันนี้วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโล มาด้วยสีขาวหลังคาดำ ถ้าเป็นสีขาวหลังคาดำเนี่ยคือตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ ป้ายแดงตอนนั้นอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ในส่วนของคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ย ซี เอช อาร์ เนี่ยเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูสปอร์ตในเรื่องของไฟหน้า และไฟเลี้ยวแบบ sequential นะฮะ กันชนหน้าทรงสปอร์ตนะครับ ดูรูปลักษณ์การดีไซน์ของเขามีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ โลโก้ก็จะมีออกสีฟ้าๆนะบ่งบอกว่านี่คือไฮบริดนะครับ คันนี้เนี่ย ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ผมบอกให้ว่าโคตรประหยัดน้ำมันเลยนะครับเอามาดูด้านข้างครับ เป็น เอส ยู วี ที่ยกสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะ ในเรื่องของเอ่อการขับขี่เนี่ยนิ่มนวลมากๆนะครับ แล้วก็ดูดีไซน์เขาจะดูสปอร์ตนะฮะ ด้านท้ายก็จะลาดๆหน่อยนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวสีดำเงานะครับ สวยๆเลยนะ หลังคาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ Comfort Access ประตูคู่หน้าเป็น keyless push start นะครับ อ่า มือจับมันเป็นสี่ประตูนะฮะ แต่มือจับด้านหลังจะถูกดีไซน์ไว้ตรงนี้นะครับ อ่าทำให้ดูกลืนไปเลยว่าเหมือนไม่มีมือจับนะครับ อ่า ด้านข้างมีโป่งข้าง ตัวล้อครับ ลืมดูล้อเลย ล้อเนี่ย เอ่อ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วครับ มาพร้อมกับยางดันลอปนะ ตัวล้อเนี่ยสวยมาก เป็นดำปัดเงา ถ้าล้อลายนี่คือลายตัวท็อปนะฮะ อ่า เหมือนลายซากุระเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่า มาดูด้านท้ายฮะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยงามมากนะ เป็นโคมใสรมดำนะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม มีเสาอากาศแบบครีบฉลาม ดำ ตัดดำอ่ะ ด้านบนตัดดำ ด้านล่างเป็นสีขาวคือสวยมากนะครับ แล้วก็ กันชนท้ายทรงสปอร์ต มีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์นะครับ ครบนะ ออปชั่นดีนะ นี่ฮะ เปิดมากว้างๆนะ พับเบาะราบได้นะ เอส ยู วี นะ เน้นแบบวางของนะ อ่ะ ขอดูโครงสร้างนิดนึง ให้ดูตะเข็บว่าเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ อ่า นี่คือชัดเจนเลยนะครับ เดิมนะ นี่สนิทเลยนะ ถาดวางของ Toyota ซี เอช อาร์ มีมาให้นะฮะ นะ รถเพิ่งเข้าเลยนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดจะมีฝุ่นหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทำความสะอาดให้ นี่ด้านล่างก็ยังใหม่ๆอยู่ นี่อุปกรณ์แม่แรงนะฮะ บล็อกขันล้อ ชุดปะลมยางที่เติมลมมีครบนะครับ อ่า แล้วก็นี่ฮะ เป็นห้าประตูใช้งานง่ายนะ สวยๆอย่างนี้เลย นี่นะ มาดูภายใน เนื้อกระจกมี blind spot ด้วยนะ เตือนรถด้านข้าง คันนี้จะมี Toyota Safety Sense ก็คือเตือนออกนอกเลนเตือนการชน แผงประตูเนี่ย โอ้โห บุด้วยหนังนะฮะ แล้วก็กระจกออโต้ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า กระจกมองข้างเนี่ยมีโหมดออโต้ เวลาล็อกกุญแจปุ๊บ มันพับให้อัตโนมัติ คอนโซลหน้าครับ บุด้วยหนังตัดด้วยสีดำเงา high gloss นะ ดีไซน์สวย มีปุ่ม push start อยู่ นะฮะไฟหน้าที่เขียนว่าไฟสูงออโต้อย่างเงี้ยคือมีระบบ ปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วยนะอ่าเพื่อไม่ให้แยงตารถที่สวนมานะมันปิดให้อัตโนมัติออโต้เลยพวงมาลัยสามก้านตัวท็อปนะตัวท็อปดูง่ายๆครับดูแค่ตรงนี้ จะมีรูปรถแล้วเป็นรูปอ่าเส้นประถนนนี่คือเตือนออกนอกเลนและอันนี้คือรูปรถเตือนการชนครับคือตัวนี้เนี่ยมันจะมีระบบ Adaptive Cruise Control คือเป็นการรักษาระยะห่างกับรถคันข้างหน้าพูดง่ายๆว่าขับตามคันข้างหน้าโดยที่ว่าเติมคันเร่งหรือเบรกให้อัตโนมัตินะครับโดยนี่นี่คือก้าน Cruise Control จะอยู่ตรงนี้ฮะ อ่านะพวงมาลัยเนี่ยสวยๆแบบนี้นะ อ่า multifunction สองฝั่งดูเลขไมล์หน่อย เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับมือเดียวนะถือว่าน้อยนะฮะถือว่ารถโอเคเลยนะเป็นไฮบริดด้วยนะ ตัวแบตรับประกันสิบปีนะรถเพิ่งปียี่สิบเองนี่ Toyota จอนี่ของ Toyota เลยนะครับมีนี่ดู iPod Bluetooth นะฮะแผ่นดิสมีเดียได้หมดเลยนะ นะ ทัชลื่นเลยนะครับมีระบบนำทางด้วยนะ Mirror Link ก็มีอันนี้คือแบบ เนี่ย Mirror Link จากมือถือเข้าจอตัวนี้เหมือนบางคนเล่นเน็ตจากมือถือแล้วขึ้นจอนี้ก็ทำได้นะฮะลองเล่นกันดูนะ นี่ โอเคแล้วก็มีกล้องมองหลังอะไรอยู่แล้วนะดูกรอบแอร์ต่างๆสวยงามดีไซน์คอนโซลหน้าดูสปอร์ตสีดำเงา มีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะนี่ nanoe นะครับใครเหมาะกับตอนนี้เลยนะฮะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับล่างลงมามีช่องวางแก้ว นะนี่เป็นคอนโซลเกียร์ที่บอกเลยว่าสวยงามมากเป็นสีดำเงา high gloss นะครับเบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮมีให้ครบนะครับออปชั่นคันนี้ดีเลยนะฮะอ่านี่ปรับโหมด อี วี โหมดได้นะครับช่องวางแก้วมีหนึ่ง สองตรงกลางนะคอนโซลตรงกลางนี่ค่อนข้างสวย นะที่วางของที่วาง นี่ใส่เข้าไปได้อ่ะแผ่นต่อ คอนโซลนะอ่ะกระจกมองหลังนี่ตัดแสงอัตโนมัตินะฮะมีกล้องของ Toyota นะนี่กล้อง built-in มาให้กล้องบันทึกเหตุการณ์อ่ะแผ่นต่อไป ก็ สไตล์ เอส ยู วี ก็จะได้ความกว้างหน่อยนะฮะข้างในนี่เป็นโทนดำหมดเลยเบาะหนังสีดำเดิมๆสภาพเนี้ยกริปไม่มีขาดนะครับ อ่านี่ฮะ สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลย มือจับเปิดประตูอยู่ตรงนี้นะครับดึงปุ๊บ นี่ฮะด้านหลัง ที่วางแก้วตรงนี้ชอบนะผมชอบที่วางแก้วตรงประตูนะ อ่าใครมีแก้วน้ำวางสะดวกเลย ข้างหลังพับเบาะราบได้ดูสภาพเบาะใหม่ๆกิ๊บๆนะ กว้างขวางพับเบาะราบได้นะเป็นรถอเนกประสงค์ ขับง่ายนะ ซี เอส อาร์ นะเพราะว่าตัวรถยกสูงบางทีเนี่ยตกหลุมตกอะไรก็ไม่กระแทกด้านล่างนะครับอ่าบางทีเลี้ยวไม่พ้นฟุตบาทมันก็ปีนฟุตบาทได้เลยนะตัวรถ ซี เอส อาร์ จะยกสูงหน่อยนะฮะอ่ะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มาพร้อมกับระบบไฮบริดตัวท็อปสุดประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะยังไม่ได้ล้างนะฮะแต่จะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับต้องบอกว่านี่คือสภาพเดิมๆเพิ่งเข้าแล้วนี่ฮะที่ผมจะบอกทุกคนเสมอก็คือน็อตแก้มน็อตฝาเนี่ยนี่น็อตฝาไม่ขยับเลยนะฮะอ่ะ เนี่ยสติกเกอร์อะไรอยู่ตรงเป๊ะครบนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยนะฮะเนาะน็อตเนิร์ดอะไรข้างในก็ไม่แกะเนาะเดี๋ยวดู พวกพลาสตรงพลาสติกอะไรก็ยังใหม่ๆนะครับ ก็หากใครสนใจ Toyota ซี เอช อาร์ ปี สองพันยี่สิบ นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปนะ โอ้โห ประหยัดน้ำมันมากนะ สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับ ดูรถที่โยรัชดา by คุณแบงค์พระรามเก้าแยกผังเมืองครับ